โอเค
สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่นะฮะ ก็ในวันปีใหม่ครับก็ มันมีเรื่องราวมากมายนะครับในปีที่ผ่านมาครับทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่ไม่ดีนะครับแล้วก็มันเป็นข้อดีอยู่อย่างหนึ่ง ในปีใหม่หรือในวันช่วงท้ายปีอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่เราจะ ลืมเรื่องที่มันผ่านๆมาได้แล้วเราก็เริ่มต้นใหม่กันได้ฮะผมได้ยินซินพูดถึงบ่อยมากในการเริ่มต้นใหม่เมื่อกี้ถ้าใครจะเข้าใจการเริ่มต้นใหม่ดีที่สุดคนหนึ่งผมว่าก็คือผมเองนะฮะแล้วก็อยากให้ทุกคนเชื่อว่าเราเริ่มต้นใหม่ได้ครับแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับรักตัวเองเยอะๆครับรักครอบครัวแล้วก็รัก อนาคตของเราก็แล้วกันฮะ สวัสดีปีใหม่ฮะ
เฮ้ยขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะเป็นคำอวยพรที่น่ารักมากๆเลยนะคะอ่ะท่านต่อไปเลยแล้วกันค่ะคุณพี่เลยนะคุณพี่สรายุทธเลยแล้วกันค่ะ
สวัสดีครับ นะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนของศูนย์การค้า MAYA ไลฟ์สไตล์ช้อปปิ้งเซ็นเตอร์นะครับก็ขออวยพรให้ทุกๆคนนะครับแล้วก็ครอบครัวของทุกๆคนที่อยู่ที่นี่นะครับมีความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปแล้วก็ขอให้ทุกคน ปี 2016 นี้ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จมีความสุขกันทุกๆคนครับ
เย้ขอบคุณค่ะอ่ะอีกหนึ่งท่านค่ะขาดไม่ได้เลยค่ะคุณพี่นิดค่ะ
ครับก็จาก Singha คอร์ปอเรชั่นนะครับก็ ขอสวัสดีปีใหม่กับคนเชียงใหม่แล้วก็ขอให้ทุกท่านมี บางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจนะครับอยากจะให้ทุกอย่างมันดีขึ้นก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
เย้สวัสดีปีใหม่ค่ะอ่ะยังเหลืออีกหนึ่งท่านนะเชิญพี่ Singha ซิกุล่าบนเวทีอีกครั้งหนึ่งค่ะ อวยพรเลยนะคะ
ครับก็ จริงๆเมื่อกี้อวยพรไปหลายขนาดแล้วเหมือนกันนะฮะ
หลายครั้งแล้วโอเค
<laughs> ก็ รวมๆแล้วกันขอให้เป็นปีที่ดีสำหรับทุกๆคนแล้วกันนะฮะก็ขอให้มีความสุขมากๆครับประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะมีความสุขที่สุดแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ Singha ซิกุล่าด้วยค่ะแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งตรงนี้นะคะเราทั้งหมดนี้นะคะจะร่วมกันนะคะยิง paper shoot นะคะเพื่อที่จะเฉลิมฉลองในส่วนของการเคาน์ดาวน์เข้าสู่ปี 2016 นั่นเองตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่ประมาณ 50 วินาทีแล้วนะคะเราจะทำยังไงกับตรงนี้ดี ทำยังไงดีคะพี่นิมิตระหว่างรอตื่นเต้นจับมือไหมจับมือไหม หรือต้องทำไงจับมือแอบจับมือพี่ Singha ได้ไหมคะ จับยังไงดีอย่างนี้นี่ อิจฉาไหม อิจฉาไหมวันนี้นะคะร่วมเฉลิมฉลองในงานแต่งของเรานะคะ ไม่ใช่ล้อเล่นค่ะล้อเล่นพี่เขาแฟนอยู่หลังเวทีไม่ใช่อ่ะ ตอนนี้30 วินาทีแล้วนะคะร่นเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะตรงนี้ดูจอไหนดีจอนี้ละกันนะจอนี้นะพี่อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนับร่วมกันนะคะ เพื่อที่จะเคาน์ดาวน์ของ Happy New Year ปีนี้นะคะ 8 7 6 5 4 3 2 1 เย้ Happy New Year 2016 เย้เย้ ปีใหม่มาโอเค ปีใหม่ขอให้มีความสุข รวยรวยเฮงเฮงปังปังโยโย่ทุกอย่างเลยนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาด้วยละกันนะคะ เย้ ช่วงนี้นะคะ
ใครไปภูกระดึงพิงไฟ ดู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 นาฬิกา
ในช่วงนี้เราถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนะคะ เก็บภาพความประทับใจตรงนี้กับพี่ซินด้วยนะคะ
ดีถึงไงก็ดีกว่าอยู่เปล่าๆ
ขอบคุณค่ะ
เห็นเขายิ้มเขาแย้มเขารักกันจังจนเทศกาลที่อยาก
ขอบคุณพี่ซินด้วยค่ะ โอ้โห เป็นการเคาน์ดาวน์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดเลยสำหรับปีนี้นะคะ 2016 เรียบร้อยไปแล้วนะคะ Happy New Year ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่บริเวณงานที่นี่นะคะ ทางบ้านด้วยสำหรับ www.livebox.me/maya ด้วยนะคะ ที่กดตอนนี้เลยนะคะ และตอนนี้เนี่ยบนเวทีของเราค่ะ sound check เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อีกสักครู่หนึ่งนะคะก็ จะพร้อมแล้วนะคะสำหรับคอนเสิร์ตต่อเนื่องข้ามปีแบบนี้ ในตอนนี้ว้าว วู้กับการจุดพลุหลาย ๆ ที่นะครับคืนนี้นะคะต่อเนื่องเลย แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะเราจะรับชมในส่วนของคอนเสิร์ตดี ๆ จาก Sqweez Animal เรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตข้ามปีเลยละกันนะตรงนี้นะคะ จัดให้กับทุกคนเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตอนนี้เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเนี่ยพร้อมที่สุดแล้วนะคะ พร้อมที่จะพบกับ Sqweez Animal หรือยังคะ โอเค ขอเสียงอีกทีหนึ่งได้ไหม ตอนนี้นะคะทุกท่านพร้อมแล้วนะคะ จับจองพื้นที่ด้านหน้ายังว่าง ด้านหน้ายังว่าง ยังเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ โอเคนะคะอ่ะตอนนี้นะคะพี่วินสุดหล่อของเราพร้อมแล้ว เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขอเสียงปรบมือให้ Sqweez Animal
สวัสดีปีใหม่อีกครั้งหนึ่งครับชาวเชียงใหม่ครับ Happy New Year! พิเศษสุดเลยนะครับสำหรับเราก็ อย่างที่ทราบกันฮะ หาดูได้ยากฮะ และก็คงจะหาดูไม่ได้แล้วด้วย มัน เราต้องใช้เวลา ไปรักกันเท่าไรยังไงในตอนสุดท้ายก็คงลงเลย ลืมฉันขอเวลาอยู่กับตัวเองเพราะในวันนี้ยังไม่พร้อมจะเจอกับรัก ช่วยกัน ขออยู่อย่างเหงาไปคนเดียวจะได้ไหม มันต้องมีวันนี้ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอม รับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาอีกคนเดียวคงไม่ตาย No no มันคงได้พอกันสักทีมันคงจะดีสักวันนี้ ได้พักหัวใจ เหมือนตอนนี้ใจมันไม่มีทางออกฉันยังคงหาคำตอบ มันไม่ยอมเข้าใจยังไงก็ไม่เปลี่ยนรักยังไงก็ไม่เปลี่ยน ยังจำเวลาชีวิตไปและยังไม่รู้เมื่อไหร่ที่ใจจะลืมเรื่องราวได้พัก ก่อนฉันคงจะทำได้แค่คอยพรุ่งนี้จะดีกว่าฉัน ฉันย้ำและพร่ำบอกกับตัวเองข้างหลังไว้วันนี้ยังไม่พร้อมจะเจอกับรัก Oh, new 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 best day ขออยู่อย่างเหงาไปก่อนเดี๋ยวจะได้เมื่อไป มันต้องมีวันนี้ฉันพร้อมจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอม รับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาอีกคนเดียวคงไม่ตาย เพราะ มันคงได้พอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน It's gonna be okay. It's gonna be okay. แค่ต้องพักก่อนแค่ต้องรอก่อนแค่ในวันพรุ่งนี้มันไม่สายลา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  ฮะ ลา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  ขออยู่อย่างเหงาไปคนเดียวฉันได้ไหม มันต้องมีวันนี้ฉันคงจะโดดเดี่ยวฉันก็ยอม รับได้ ฉันขออยู่อย่างเหงาอยู่คนเดียวคงไม่ได้ No, no มันคงได้พอกันสักทีมันคงจะดีถ้าวันนี้ ได้พักหัวใจสักวัน สักวัน สวัสดีชาวเชียงใหม่ครับ Sqweez Animal คิดถึงเหลือเกินฮะคิดถึงครับคิดถึงครับ จริงๆพวกเราแทบจะไม่ได้เล่นแล้วนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้รับงานแล้วด้วยฮะ จนกระทั่ง ลาน MAYA ครับติดต่อมาครับเบียร์ Singha ติดต่อมาฮะ แล้วก็ชาวเชียงใหม่ครับ เรียกร้องมาครับ ก็เลยมาอยู่ตรงนี้ที่นี่วันนี้ครับขอบคุณมาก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 เลยฮะ คิดถึงเวทีนะฮะ ก็มาสนุกด้วยกันดูฮะวันนี้ผมขอเป็นบรรยากาศสบายๆนะครับแล้วก็ ไม่อยากจะให้ใครเกรงเลยครับ พวกคุณอาจจะรู้จักวงพวกเราดีอยู่แล้ววันนี้ได้รับเกียรติจากน้องนัทนะครับมาเล่นให้ผมนะครับ แนะนำเขาไว้ก่อนฮะ มาช่วยเสริมให้ Squeeze ยังคง เดินหน้าต่อไปได้ฮะ Anyway เพลงนี้ชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่ครับ ลองฟังกันดูครับ สนุกด้วยกัน ฉันจะทำอย่างไร เธอรัก จะเกิด แล้วจะทำได้ไหม เธอเรา จะเริ่ม วันที่มีความหมายและทำให้ใจของเราเบิกบานมีเธอมีฉันและมีแค่วันที่เราไม่มีใครนอกจากรักฉันละนะ ยอมรับวันใหม่ๆ ยอมรับวันเก่าๆไม่ผ่านไป โย สนุกด้วยกันครับขอดูมือหน่อยฮะ อ่ะ ฉันจะทำอย่างไร ถ้าเธอ เข้ามา รักตัวฉันให้ใจ มาได้ฉัน ไม่ว่าไม่ วันที่มีความหมายและทำให้ใจของเราเบิกบานมีเธอมีฉันและมีแค่วันที่เราไม่มีใครนอกจากรักฉันละนะ ยอมรับวันใหม่ๆ ยอมรับวันเก่าๆไม่ผ่านไปโซโล่ 1, 2, 3, 4. เพียงเรายอมรับวันเก่าๆให้ผ่านไป One more เพียงเรา ยอมรับไป